บนพื้นแผ่นดินไทย ในพื้นแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ต้องเติมความแสบ ตาหน่อยป่ะ ตื่นมาแต่เช้าเรียนไม่มีพักการก็ต้องเริ่มต้อง save โลกทั้งใบแลนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
เคลียร์ ซูเปอร์วิตามิน 10 เท่า สดชื่นมั่นใจ 100% เคลียร์
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แสบผิว ทำไมโกนทุกครั้งต้องแสบผิว
ลองนี่ Gillette Blue Three Flexi 3ใบมีดโกนง่าย รับผิวหน้า แค่นี้ก็ไม่แสบผิวแล้วน้อง
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl you can take all
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ หรือจะชื่อแบบจิ้น จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย